สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวโซเชียลแคมทุกคนนะคะ วันนี้ยาก็จะนำรีวิวเกี่ยวกับการรักษาสิวอุดตัน แล้วก็การที่ช่วยให้รูขุมขนเรากระชับมาฝากกันนั่นเอง ก่อนอื่นเลยต้องบอกก่อนเลยว่าใครที่แต่งหน้าจากแบบยา ก็จะประสบปัญหาได้สองข้อง่ายๆนั่นก็คือ สิวอุดตันรูขุมขนไม่กระชับ เนื่องจากถ้ายิ่งทาพวกเครื่องสำอางเมคอัพลงบนผิวหน้ามากเท่าไหร่ ผิวเราก็ต้องการออกซิเจนเพิ่มมากขึ้นเพื่อไปหล่อเลี้ยงเซลล์ผิวของเรา แล้วก็ถ้าใครที่ล้างหน้าไม่สะอาด ไม่ได้ cleansing ก่อน ไม่ได้ลงตัวพวกบำรุงรักษาอะไรต่างๆเนี่ย ก็จะประสบได้อีกหนึ่งข้อก็คือเป็นสิวอุดตันนั่นเอง วันนี้ยาก็จะนำผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่ช่วยรักษาสองปัญหาใหญ่ๆได้ นั่นก็คือมาร์คตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นมาร์คเกี่ยวกับออกซิเจนผิวเพิ่มออกซิเจนให้กับผิว ชื่อของเขาเลยชื่อมาร์คของเขาก็จะเป็นมาร์คออกซิเจนกลูต้าไชน์นั่นเอง ที่ช่วยในเรื่องของอ่าเป็นเป็นผื่นแดงรูขุมขนไม่กระชับ แล้วก็สิวอุดตัน หรือเซลล์ผิวไม่แข็งแรง ก็หลักๆการทำงานของเขาเนี่ยอยากจะไปสาธิตกันให้ดูว่าทำงานยังไงทำไมถึงรักษาพวกสิวอุดตันหรือว่ารูขุมขนไม่กระชับได้ อยากจะรีวิวกับท้องแขนของยานะคะ ก็คือใครที่แต่งหน้าหรือว่าล้างหน้าไม่เกลี้ยง ลองมาร์กดูนะคะว่ามันได้ผลจริงๆ ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลย อยากจะลองสาธิตเกี่ยวกับว่า ทาเมคอัพลงบนผิวของเรานั่นเอง ก็คือใครที่ล้างหน้าไม่เกลี้ยงก็จะเหมือนกับพวก สิ่งสกปรกตกค้างในรูขุมขนของเรา ตัวนี้นะคะยาจะใช้มาร์ก แค่มาร์กเอาไว้เฉยๆไม่ต้องทำอะไรเลย ยาจะใช้มาร์กเนี่ยมาร์กบริเวณที่เป็นที่เป็น เมคอัพทั้งหลายเนี่ย ให้ดูว่าการทำงานของเขาทำงานยังไง เนื้อมาร์กนะคะก็จะเป็นเนื้อเจลใสๆแบบนี้นะคะ มีกลิ่นละมุนละมุนของพวกไวน์นิดนึง ตัวนี้ เนื้อเจลไม่มีสเตียรอยด์แน่นอนไม่ต้องห่วง เพราะว่าตัวตัวสเตียรอยด์เนี่ยมันจะไม่อยู่ในพวกเจลเด็ดขาด แตะมาร์คขึ้นมานะคะ ขั้นตอนทำงานง่ายๆเลยก็คือทางที่ดีให้เราล้างหน้าก่อน ครั้งหนึ่งพอล้างหน้าเสร็จเราก็ลงตัวมาร์กเนี่ยไว้บนท้องแขน อ่ะพอพูดผิดเราต้องลงมาร์กไว้บนหน้านะคะ แต่ว่าตัวนี้อยากจะรีวิวเกี่ยวกับท้องแขนให้ดู ก็คือลงมาร์กเอาไว้ ให้ทั่ว บริเวณผิวหน้าหรือว่าใครจะลงเฉพาะช่วงก็ได้นะคะ เป็นช่วง T-zone ของเรา ก็คือลงบนผิวหน้าของเราเพื่อให้ออกซิเจนกับเซลล์ผิว แต่แนะนำถ้าจะให้ออกซิเจนก็คือให้ให้ทั่วเซลล์ผิวของเราเลยจะดีกว่า เพื่อให้เซลล์ผิวของเราเนี่ยนุ่มชุ่มชื่น พร้อมกับรูขุมขนจะได้กระชับทั่วผิวหน้านะคะ ตัวมาร์กนะคะเราก็ทาทิ้งเอาไว้เลย เนี่ยค่ะ มาร์ก ทาทิ้งเอาไว้ให้ให้ลูบไล้ให้ทั่วผิวหน้านะคะ ประมาณ ห้าถึงสิบ นาที แล้วก็ปล่อยทิ้งเอาไว้ เวลาที่ว่าเราทานะคะ ก็คือทาทั่วผิวหน้าเลย หลังจากนั้นก็ทำอะไรก็ได้ ไม่ต้องไปคอยพับ ไม่ต้องทำอะไร ตัวปฏิกิริยาของเนื้อนะคะ เนื้อเนื้อเจลมาร์กเนี่ยเขาจะเป็นปฏิกิริยาลบที่ช่วยในเรื่องของดูดสิ่งสกปรกให้จากรูขุมขนให้หลุดออก แล้วก็ช่วยในเรื่องเวลารูขุมขนมันมันไม่มีสิ่งสกปรกแล้วเนี่ยผิวมันจะกระชับได้เอง และอีกอย่างหนึ่งคือเนื้อเจลมาร์กตัวเนี้ยเขาจะเป็นเนื้อเจลที่ค่อนข้างเย็นสบายผิว เวลาที่ว่าเนื้อเจลที่เย็นเนี่ยก็จะเขาเรียกว่าอะไรผิวเราจะกระชับขึ้น แล้วก็รูขุมขนก็จะกระชับขึ้นด้วย เซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพก็จะหลุดออกเนื่องจากมีไวน์ขาว แล้วก็ออกซิเจนบริสุทธิ์ที่ช่วยเข้าไปในรูขุมขนของเราแทนสิ่งสกปรก ผิวเราก็จะเลยดูฟูภูมิสภาพเปลี่ยนเปลี่ยน อ่ะนี่เริ่มเปลี่ยนแล้ว เห็นไหม เนื้อเจลนะคะ เขาจะเปลี่ยนสภาพจากเนื้อเจลใสๆเป็นเนื้อฟอง เป็นอนูเนื้อฟองที่นุ่มละเอียด เพื่อดูดสิ่งสกปรกออกจากรูขุมขนของเรานั่นเอง อันนี้ ทามาร์คทิ้งไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ เพื่อให้เขาจะเกิดฟองแบบฟองเยอะละมุนขึ้นเยอะมากเลย เพื่อให้ดูดสิ่งสกปรกออกมาให้หมด ส่วนใครที่เป็นในเรื่องของอผิวหน้าแพ้ ผิวหน้าเกิดอาการแพ้เป็นสิวอะไรสามารถใช้ได้หมด เพราะตัวนี้จะช่วยในเรื่องของลดอาการระคายเคืองของเซลล์ผิว ใครที่ว่าตากแดดมาแสบร้อนมากเลย ผิวหน้าของเราจะถูกแสงแดดทำลายเกี่ยวกับ เซลล์ผิวเกี่ยวกับเขาเรียกว่าอะไร น้ำมันที่น้ำชั้นน้ำที่เคลือบผิวของเราเอาไว้เนี่ย ตัวนี้เราก็เอามามาร์กได้เพื่อลดอาการแสบแดงลดอาการระคายเคืองนะคะ ผ่านไปประมาณ ไม่ถึงหนึ่งนาทีหรือว่าประมาณสักนาทีกว่าๆตัวนี้นะคะ มาร์กจะเปลี่ยนปฏิกิริยาเลยเราก็ทิ้งเอาไว้ประมาณสักห้านาทีถึงสิบนาทีนะ อย่างที่ยาบอกใครที่ต้องการให้เพิ่มออกซิเจนให้กับผิวหน้าขึ้นเยอะๆ หรือว่าใครที่ต้องการเพิ่ม ตัวตัวเออใครที่ต้องการที่ว่ารักษาเกี่ยวกับรูขุมขนไม่กระชับก็ทิ้งเอาไว้ได้ถึงสิบนาทีเลย ตัวมาร์กตัวนี้เนี่ย ยาแนะนำใช้แค่ว่าอาทิตย์ละสามครั้งก็พอ ถ้าว่าใช้ทุกวันเป็นไรไหมไม่เป็นไร แต่ว่าสามอาทิตย์ก็พอค่ะ เพราะเปลือง <laughs> อ่าตัวนี้ ก็ รีวิวให้ดูกันแค่เล็กน้อยนะคะ หลังจากนั้น หลังจากที่ทามาร์กหลังจากที่ว่ามาร์กเกิดปฏิกิริยาเปลี่ยนฟองแล้วเนี่ย เราก็เช็ดออกได้เลย แล้วก็จะให้ผิวเราแบบชุ่มชื่นเย็น ตัวนี้มันเย็นสบายมากเลย หลังจากนั้น ทาทิ้งเอาไว้เสร็จเรียบร้อย เราก็ไปล้างหน้าได้ตามปกติ แล้วก็ทาครีมหรือว่าล้างหน้าเสร็จ ตัวนี้เนี่ยไม่ต้องใช้โทนเนอร์ได้เลยนะคะ เพราะว่าแทนการใช้โทนเนอร์ได้เลย รูขุมขนเราก็จะกระชับ สิ่งสกปรกก็จะหายจากผิวหน้าพร้อมกับได้บำรุงผิวหน้าเป็นในตัวด้วยนะคะ แล้วก็จะไปดูกันว่า เครื่องสำอางที่ลงเอาไว้หรือว่า พวกสิ่งสกปรกที่อยู่บนผิวหน้าเราเนี่ย ที่ยาลองรีวิวกับท้องแขนว่ามันหายออกไปไหม ดูนะคะ ตัวนี้ไม่มีเลยรอยปากกาซึ่งออกยากมาก แต่ว่า พวก เนี่ย ขนาดลองลงไว้กับมือก็ยังหาย เพราะฉะนั้นพวกแค่ว่าแป้งหรือว่าลิปสติกหรือว่า เกี่ยวกับพวกอายไลเนอร์อะไรพวกนี้ก็คือออกมันจะช่วยในเรื่องดูดออกให้หมดนะคะ แล้วก็เช็ดออก ปกติต้องไปล้างออกนะคะ แต่นี่ก็โอเครีวิวให้ดู แล้วก็เช็ดออกหลังจากนั้นก็ จะได้ผิวที่สดชื่น ลองสังเกตดูผิวเวลาตื่นขึ้นมาแล้วได้ออกซิเจนที่ที่สดชื่นบริสุทธิ์ไม่มีมลพิษเนี่ย ผิวเราจะดูแบบว่าชุ่มชื่นขึ้น แล้วก็ ใครที่แต่งหน้าไม่ค่อยติดนะคะ ก็ลองมาร์กดูนะคะ ผิวเราก็จะแบบว่าสดชื่น baby face มาก วันนี้ก็นำรีวิวมาฝากกันแค่นี้นะคะ